อ่ะเอาละฮะมาอยู่กันกับ Alex นะฮะวันนี้ผมจะเล่นเป็นสายพิษนะกับดักอาจจะน้อยลงหน่อยแต่ก็ใส่ไอเทม เอช พี ฮะให้ซอมบี้ตายยากขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าเจอกับผู้เล่นระดับสูงเป็นตัว damage อย่างจิลอย่างเบก้าอย่างเงี้ยยิงไม่กี่ทีก็ตายฮะบางทีซอมบี้ของเราเนี่ยยังไม่เข้าถึงตัวเลยฮะสถานะพิษยังไม่บังเกิดผลเลยก็เลยต้องใส่ เอช พี มานิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมเอาซอมบี้นอนมาใส่ดีกว่าเพราะว่าซอมบี้นอนเนี่ยมันช่วยกระจายผลพิษได้นะวางไว้เฉยๆนั่นแหละให้เขามีสถานะพิษหน่อยพอ survivor เดินผ่านฮะก็จะมีโอกาสติดพิษเองนะฮะไม่ต้องตีก็ได้ แล้ววันนี้ฮะก็เจอกับเบก้าเจ็ดสิบแปดเลยฮะโอ้โหอย่างเยอะเลยอเล็กของผมยังยี่สิบสามอยู่นะฮะของยังปลดมายังไม่ครบ point ก็ยังมีใส่ไม่เยอะเท่าไหร่
What curious seeds of knowledge will grow from our time together?
อ่ะตอนนี้ฮะมีตัวระเบิดครับเดี๋ยว ไปต้อนรับกันนิด นึงฮะตัวระเบิดนี่จริงๆเอามาเป็นเหมือนกับตัว last นะเมื่อเขาติดพิษเยอะๆแล้วฮะเลือดเหลือน้อยเอาตัวระเบิดนี้ไป
I will hunt and destroy you.
last ให้เขานอนได้แต่เดี๋ยวเอามาเป็นตัวเปิดก่อนฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีมาตินฮะเล็งอยู่เขาไปที่โดนขัดแน่ๆครับและก็เรียบร้อยฮะโดนมาตินไปแค่คนเดียวอ่ะวันนี้ฮะก็ set map มาใหม่นะในห้องนี้จะไม่มีซอมบี้นะฮะ presence ของอเล็กเนี่ยผมจะเน้นเป็นซอมบี้แบบตัวเล็กๆนะฮะเน้นสถานะพิษไปครับแล้วเดี๋ยวเอาซอมบี้ตัวหนึ่งฮะมากระจายผลพิษกัน
Your freedom will not be so easy to earn.
ตอนนี้เขาออกมาแล้วฮะผมจัดหนักแค่ห้องเดียวนะห้องนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยฮะเดี๋ยวลองเซตกันนิดนึงสักตัวสองตัวให้พอที่จะกัดได้บ้างนะแล้วดูเหมือนว่าวอลเลรี่ฮะกำลังจะเดินมานะครับซอมบี้ของเราใน area หนึ่งนี่ฮะเกินแปดตัวนะฮะมันอยู่ได้แค่แปดตัวไม่เยอะกว่านี้ในห้องที่เซตไว้ก็อาจจะมีบางตัวที่หายไปบ้างนะอ่ะตอนนี้ฮะมาแล้วครับวอลเลรี่ฮะน่าจะมาคนเดียวฮะเดี๋ยวไปจับกันนิดนึงฮะขึ้นคอมไปอ้าวได้แจนโจลี่โอ้โหแล้วเพื่อนมาสองคนฮะตายไปครับแม่ไม่ค่อยมีอะไรฮะในห้องนี้เดี๋ยวจับล็อกขากันนิดนึงได้ตัวเดียวอีกซะงั้นเสียดายตอนนี้ฮะมี
Bliss Relief, the soaring ecstasy.
dealer อยู่ฮะแต่เรียกมาน่าจะไม่ทันแล้วแหละผมว่าไปจัดหนักห้องนี้เลยดีกว่าฮะมีเบก้าอยู่คนเดียวเบก้าก็ rank สูงครับเนี่ยฮะเวลาเล่นก็จะเปิดประตูแต่ไม่เข้ามานะรอยิง
I'm surprised it took you that long to find.
อยู่ด้านนอกโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปรับน้องเขาแล้วกัน
I made that one purpose.
เสียดายฮะ ก่อนหน้านี้นี่ไม่ได้กระจายผลพิษเท่าไหร่เลยฮะแล้วก็เรียบร้อยครับกัดไป
Aren't our eyes made to be torn out? And hearts for the same purpose?
หนึ่งที ไม่ติดพิษฮะอ้าวติดแล้วฮะอาจจะติดช้าหน่อยเพราะว่าใส่มาแค่ขั้นเดียวนะฮะแต่เป็นขั้นสามก่อนหน้านี้นี่ใส่มาสองอันนะเป็นไอเทมที่เพิ่มผลพิษให้ติดง่ายขึ้นแต่ซอมบี้นี่ง่อยมากเลยสู้ไม่ไหวซึ่งพิษนี่เขาก็ล้างได้นะรอบนี้ก็มีวาลารี่ฮะ คิว ที ก็ล้างพิษได้และเขาก็โอ้โหเนี่ยฮะยิงจากด้านนอก เล่นยากหน่อยฮะ
Aren't our eyes made to be torn out?
สายนี้ฮะมันต้องเป็น เกมยื้อนะเกมเร็วนี่
And hearts for the same purpose?
ไม่ได้ฮะอ่ะเดี๋ยวลองเอา dealer ไปจับดูครับได้สักคนไหมเรียบร้อยฮะต่อฮะปล่อยให้ dealer ตีไปเนี่ยฮะลบห้าไปเรื่อยๆนะฮะเขาตีอยู่แล้วก็ปิดประตูเดี๋ยวมา set up กันนิดหนึ่งนะฮะหลักๆนี้เราจะไม่ได้ให้ซอมบี้เป็นตัวฆ่านะแต่จะให้พิษที่ตลอดเวลาเขาไปเรื่อยๆนะครับและตอนนี้ก็เข้ามาแล้วฮะติดกับดักไปหนึ่งทีฮะพยายามเล่นแบบยื้อให้มากที่สุดอะฝั่งเขาก็ไม่เข้ามาโอเคฮะเดี๋ยวไปต้อนรับกันเลยดีกว่าอ่ะไปไหนหมดแล้วฮะหน้าประตูอ่ะเดี๋ยวเอาเบก้าก็ได้โอ้อยู่ไกลเกินมองไม่เห็นมัน มืด
A key to open the path to further danger.
ฮะเดี๋ยวเอาซอมบี้มาวางตรงนี้สักตัวแล้วเขาก็เปิดไฟแล้วปิดประตูกันนิดนึงฮะเหลือคนเดียว มาตินนี้ก็หยิบ key ไปสองอันแล้วนะฮะตอนนี้ก็ครบแล้วแหละเอาไปวางสักกระจบแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับหนีไปได้ฮะอ่ะเดี๋ยวลองเอา
No escape for you now.
dealer วิ่งตามกันนิดนึงครับอ้าวมีเด็กหลงมีเด็กหลงจับเลยนี่แน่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  <laughs> เรียบร้อยฮะส้มไปเดี๋ยวจะจัดกันต่อฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่าอ่ะมีซอมบี้มาช่วยตีอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยฮะโดนกัดไปอ่ะล้มฮะจังหวะนี้เขาก็ล้มเราก็ล้ม <laughs> ยังไงฮะตอนนี้มีแจนจูลี่ฮะกำลังจะมาช่วยนะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นคอมแจนจูลี่โอ้โหไม่โดนลุกมาแล้วลูกรีบเร็วลูกรีบรีบหน่อยลูกเรียบร้อยฮะกัดไปหนึ่งทีติดพิษไปนะฮะอย่างน้อยตอนนี้ก็ติดพิษกันสามแล้ว
This was only the first step. I never intended you to pass.
นะแจนโยลี่ก็ติด เบกก้าก็ติดวาเลรี่ก็ล่วงอยู่ฮะอ่ะตอดกันต่อฮะรอบนี้เราไม่มีฮิวนะและก็เรียบร้อยได้ตบแล้วนี่แน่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 ปั๊มเขาให้สองคนน่าจะหมด
It's part of the test. If you do not hurry, I will be forced to conclude the test early.
เวลา แล้วฮะตอนนี้ มาตินก็มาแล้ว ครับผมว่าผมจะไปดักหน้ากันนิดนึงฮะฝั่งเขานี่ดูเหมือนว่าจะใช้สเปรย์ฮิลลุกขึ้นมาสองคนแล้วนะฮะอ่ะดักหน้าตรงนี้ดีกว่ายังพอมีเวลาเรียกซอมบี้ลุกขึ้นมาได้บ้างนะแล้วก็มีกับดักล็อกขาฮะมีแฟดครับวางกับดักล็อกขาตรงนี้ซอมบี้ระเบิดได้อีกตัวหนึ่งโอเคฮะหมามาอีกตัวหนึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาจะมาแล้วฮะประตูเปิดแล้วเปิดแฟดกันนิดนึงฮะและเดี๋ยวจะไป
Fear can blind you.
ควบคุมซอมบี้ระเบิดนะน่าจะโดนกันเยอะอยู่ด้านหน้าฮะนะครับยืนออกันเต็มเลยครับเรียบร้อย
Stubborn is, aren't you? Very well. I shall use as a montana.
บึ้ม เหมือนจะโดนไปไม่เยอะนะฮะแต่ก็โอเคฮะอย่างน้อยทำให้เขาติดพิษได้ทั้งหมดเลยและมาตินก็เหยียบกับดักอีกตอนนี้ก็ติดพิษกันหมดฮะรอเวลาอย่างเดียวฮะค่าคอสผมขึ้นทำอะไรไม่ได้นะเรียกหมาสี่บาทไม่เรียกดีกว่านะ
Door unlocked.
<laughs> รู้สึกว่าแจนจูลี่ฮะจะถ่วงเพื่อนนะฮะอยู่ด้านหลังสุดเลยครับเดี๋ยวมีเข็มล็อกขาอยู่แล้วก็มีปืน machine gun ด้วยนะฮะถ้าเขามาเดี๋ยวเราจะจัดแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ overtime ฮะรอแค่แจนจูลี่คนเดียวคุณคิดอย่างที่ผมคิดไหมฮะ
How could the virus be compatible with such slow specimens?
จับเลยติดลบไปแล้วก็ซัดต่อด้วยปืน machine gun ฮะมันต้องติดลบไปเรื่อยๆนี่ไง
It's not surprising.
เกมนี้ต้องเน้นความสามัคคีนิดนึงนะฮะไปไหนต้องไปด้วยกันไปโซโล่คนเดียวก็จะประมาณนี้แหละฮะเป็นเด็ก
A victory in name,
หลงก็แพ้ได้เลยนะฮะ
but my research is incomplete.
รอบนี้ก็เก็บได้ตั้งแต่ area หนึ่งนะ จริงๆไม่ได้ขนาดนี้นะ
Let us run this study again.
เพราะว่า Alex เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากที่สุดใน Mastermind ละมันเป็นตัวที่เน้นเกมยื้ออะต้องใช้พิษอะตอดเวลาไปเรื่อยๆบางเกมก็ชนะฮะบางเกมก็แพ้ยับเหมือนกันเหลือเวลาเก้านาทีสิบนาทีก็มีนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปดีกว่าฮะ และรอบที่สองครับแสบตาสองคนเลยฮะทั้งซามูเอลทั้งจิลสีทองมาเลยอ่ะแรงอย่างสูงฮะอ่ะ
What curious seeds of knowledge will grow from our time together.
รอบนี้เดี๋ยว เอาตัวระเบิดมา วางหน้าประตูตรง นี้ดีกว่าฮะไปเล่นตรงจุดเกิดตรงนั้นคือแบบเขารู้ทางกันหมดละเดี๋ยวนี้ก็รอดักยิงกันหมดแล้วฮะไม่ทัน ได้ระเบิด
Stay alive, my cute guinea pig,
แล้วตอนนี้ก็ ออกมาแล้วฮะด้านใน
and let me study your fear here just Oh, my birds.
ในห้องใหญ่นี่มีซอมบี้อยู่นะแต่ยังไม่มีตัวสร้าง
The cage has found you.
พิษเลยนะฮะซอมบี้พิษไม่ออกมาเลยตอนนี้ฮะดูเหมือนว่าจิวจะมาใกล้ๆแล้วจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันฮะซอมบี้พิษมาแล้วครับเดี๋ยวรอค่าคอสกันนิดหนึ่งเราจะไปกระจายผลพิษฮะตอนนี้ก็มีวอลเลรี่ฮะมา โซโล่อยู่คนเดียวนะเปิดประตูก็น่าจะบึ้มฮะอ่ะเดี๋ยวมากระจายผลพิษกันก่อนแต่ซอมบี้ของเราตอนนี้ฮะมันเกินนะเวลา summon ออกมาเนี่ยมันก็จะโละตัวเก่าๆทิ้งไปบ้างฮะตอนนี้ก็เจ็ดทับแปดแล้วฮะ
I'm surprised it took you that long to find.
ฝั่งเขานี่น่าจะมีการฆ่าซอมบี้และ ก็โดนกัดไปหนึ่งทีฮะเรียบร้อยครับซามูเอลฮะแต่ก็ไม่ติดพิษนะผมใส่ไอเทมเพิ่ม
I made that one easy.
โอกาสการติดพิษมา
Aren't our eyes made to be torn out,
แค่อันเดียวนะฮะแต่ เป็นขั้นสูงสุดก็อาจจะติดยากหน่อยแต่ก็แลกมาด้วยซอมบี้ที่ถึกขึ้นนะฮะอ่ะตอนนี้ครับจับอีกรอบหนึ่งฮะ
and hearts with the same purpose?
dealer นี่น่าจะตายไปแล้วฮะแล้วก็เรียบร้อยครับไม่มีอะไรทำฮะโอ้โหเล่นบุกกันสองทางแบบนี้ฮะไม่รู้จะ set up ตรงไหนก่อนเลยฮะแล้วก็ค่อยๆกระจายผลพิษกันแล้วนะฮะในห้องนี้จิวก็เข้ามาแล้วฮะเดี๋ยวจะไประเบิดใส่หน้าจิวเนี่ยฮะมี
The bliss of murder, the relief,
key อยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งครับเรียบร้อยฮะเก็บ key บึ้มไปแล้วดูเหมือนว่าเขาก็ติดพิษแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวปิดประตูโอ้โหเบก้ารอหน้าประตูเลยปิดไม่ได้งั้นเดี๋ยวมาดักทางออกแล้วกันนะฮะตรงนี้มีหมามีกับดักจับข้อเท้าฮะวางไว้ตรงหมาไม่ทันแล้วมั้งโอ้โห
the soaring ecstasy of shedding another's blood.
มาโคตรเร็วเลยฮะทำอะไรไม่ได้ครับเขาแบบวิ่งอย่างเดียวอ่ะแล้วเจอ survivor ที่วิ่งอย่างเดียวแบบนี้ฮะมันก็จะเล่นยากนะเขาเล่นเกมเร็วเดี๋ยวลองเรียกซอมบี้มาขัดจังหวะตอนใส่ key item กันนิดนึงแล้วกัน โอเคฮะได้เวลาแล้วครับตอนนี้เขาก็เริ่มมาแล้วฮะแล้วก็เรียบร้อยครับจิวอย่าพึ่งปั๊บโอ้โหเกลียดความอมตะตอนใส่
The soaring ecstasy of shedding another's
key สี่ลุมหนึ่งนี่ยังโกงไม่พอนะฮะยังมีความเป็นอมตะด้วยและตอนนี้ฮะ dealer ของเรา cooldown ฮะวิ่งไล่ไม่ได้ครับเรียบร้อยฮะได้แล้วขอตีหน่อยโอ้โอ้โห ตายหน้าบ้านเลย
It would have been disappointing for my study if you hadn't made it this far.
มากันใน area ที่สอง ครับมีซอมบี้ที่เราต้องปกป้องฮะอยู่ตรงนี้โอเคฮะเดี๋ยวจับ เข้าห้องไป
I will crush you.
ตอนนี้ผมเอาเข้ามาในห้องแล้วนะฮะแต่ซอมบี้ที่ อยู่ในห้องนี้ฮะยังไม่มีผลพิษเลยครับเดี๋ยวมากระจายผลพิษกันนิดหนึ่งฮะเรียกซอมบี้พิษมาละเดี๋ยวเดินแจกพิษ
Fly, my pretties, fly!
กันหน่อยแล้วฝั่งเขาก็ไปทางห้องขวาล่างก่อนนะโอเคฮะได้อยู่มีเวลาอยู่เนี่ยฮะมันเป็นความพิเศษของอเล็กนะ
There's no escape for you now.
Mastermind ตัวอื่นนี่ทำไม่ได้นะฮะกระจายผลพิษแบบนี้ตอนนี้ฮะซอมบี้ของเรายังไม่ over นะยังพอเรียกได้อยู่ฮะเรียกมาให้เยอะที่สุดแล้วกัน แล้วดูเหมือนว่าเขาจะมาแล้วนะฮะผมมี machine gun อยู่นะฮะก็เดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะฮะโอ้โหหลบอย่างเก่งเลยและซอมบี้ของเรานี่ไม่มีตัวไหนจับให้เลยเรียบร้อยฮะโดนระเบิดไปแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนยิงกล้องฮะใกล้จะพัง ละ
With his strength,
เดี๋ยวไปเล่นซอมบี้ระเบิดกัน
your fate is sealed.
นิดนึงนะฮะเดินไปด้านหน้าฮะ นะฮะยิง กันอยู่สองสาม
Take the key.
คนครับแล้วก็เรียบร้อยฮะบึ้มไปสามคนลบสิบห้าที่ตอนนี้ก็อยู่ที่จิวฮะเดี๋ยวเราต้องซ่อมกล้องกันก่อนนะครับตอนนี้ติดพิษไปแค่สองคนเองนะเนี่ยฮะลบมาสิบครับซามูเอลตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะติดพิษแล้วฮะติดกันหมดแล้วฮะสี่คนเบก้าเพิ่งจะหายพิษนะแต่ถ้า
Other chamber is I will hunt and destroy you.
ยังอยู่ในห้องแบบนี้ฮะเดี๋ยวก็ติดครับแล้ว dealer ของเรานี่โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยเรียบร้อยฮะ มายิงกล้องแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวไปซอมบี้อ้วนกันก่อนฮะซามูเอลยังถอนไม่ออกก็ได้จังหวะจับกัดอีกทีหนึ่งฮะลบอีกสิบห้าส่วนจิวที่มี key ตอนนี้ฮะโอ้โหหนีไปคนเดียวจับตัวกันนิดหนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันฮะมีอะไรเล่นบ้างโอ้โหมิตรหมาเราเล่นห้องนั้นไปหมดแล้วนะฮะหมาตอนนี้ก็ ง่อยฮะทำอะไรไม่ค่อยได้ จริงๆ คือเอาหมามาแจกพิษนะ มันเป็นตัวแพร่เชื้อที่ค่อนข้างดีฮะ และตอนนี้ดูเหมือนว่าจิลจะเข้าไปในห้องนี้แล้วครับ โอเคฮะ ultimate เรามาละ หาที่วางกันนิดนึง ต้นไม้เราก็ย้ายใหญ่ วางก็ยากยากอ่ะได้สักที กว่าจะได้ฮะเขาสแกนเสร็จแล้วฮะอ่ะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจับกันหน่อยฮะไม่รู้จะมีคนขัดไหม
Witness our latest bioweapon.
ก็ยังพอถ่วงเวลาได้หน่อยนะฮะ ตอนนี้ key อยู่ที่จิลอะเรียบร้อยฮะ เก็บไปหนึ่งครับ ไม่มีคนขัดฮะ และดูเหมือนว่าซามูเอลนี่จะพยายามเก็บ key นะฮะ แสดงว่ารอบนี้ครับเขาไม่ได้พกฟง พกไฟอะไรไปเลยนะฮะระเบิดก็น่าจะใช้ไปหมด
And so too my beautiful research was wasted in your pitiful blood.
แล้วแล้วก็ไม่ได้แล้วฮะซามูเอลเอา key ไปละ ulti ของอเล็กก็มีแค่นี้แหละฮะทำอะไรไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมา set up ห้องนี้กันหน่อย ได้ซอมบี้มาแค่จำนวนหนึ่งนะฮะ แล้วก็เขามาแล้วครับซามูเอลนี่ก็ยังไม่ติดพิษนะฮะ เดี๋ยวเอากับดักพิษละกัน เรียบร้อยครับ
Aren't our eyes made to be torn apart?
ติด ซอมบี้นอน ของเราไปฮะ ลดไปได้
And hearts for the same purpose?
สิบห้า วิ ครับโอ้โหแล้วเหวี่ยงมาตรงนี้ฮะ ขัดจังหวะเลย ซึ่งเขาตอนนี้ก็ติดพิษแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้จับเลย ขอจับหน่อย มับเข้าให้เรียบร้อยซามูเอลนี้อาจจะฆ่ายากหน่อยนะฮะ แต่ก็หลักๆเอามาตอดเวลาเนี่ยแหละฮะ ลบห้าลบสิบไป แล้วดูเหมือนว่าเขาเอง ฮะจะมีเพื่อนมาช่วยแล้วครับ
That is unexpected.
ผมต้องออกไป summon ซอมบี้มา ใหม่ดีกว่า
Will tear the flesh from your bones.
เป็นตัว ระเบิดฮะด้านบนครับและตรงนี้มีกับดักอีกนิดหน่อย ไปครับ ไปเข้าสิงกันฮะ จะลุกทันหรือ
Aren't our eyes made to be torn apart
เปล่าฮะมี เพื่อนๆอยู่ด้านล่างนะฮะแล้วก็
and hearts for the same purpose?
โดนแล้วฮะ แต่ยังไม่ระเบิดครับ เรียบร้อย โอ้โห
This is quite unprecedented.
พลาดเลย เรียบร้อยครับเขาสแกนครบสามไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดักด้านหน้าได้ไหม ไม่น่าจะทัน ผมว่าผมปล่อยไปเลยดีกว่าฮะ ตรงนี้มันก็เรียกมาไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ไป area สามกันเลยดีกว่าครับ อยู่กันกับ area สามฮะ ตอนนี้มีเวลา อยู่สี่นาที
Heart rate and blood pressure are elevated, but no significant adrenaline spike.
สี่สิบห้าวินาทีฮะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวมา แจก buff ซอมบี้กันหน่อยฮะ เป็น buff พิษนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางออกของเขาฮะ เล่นกันหน้าบ้านนี้เลยนะฮะ โอเคครับ ดูเหมือนว่าจะออกมาแล้วฮะ และดูเหมือนว่าจะไม่มีระเบิดนะ เรียบร้อยฮะ ติดกับดักเราไป เดี๋ยวมาหมุนสล็อตกันหน่อยครับ เอาซอมบี้เพิ่มเติมนะฮะ และซามูเอลนี่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่โดนกัดนะฮะ แค่โดนข่วนเท่านั้นเอง อ่ะ จับก่อน แล้วเดี๋ยวไปเข้าสิงกันฮะ ไปจับกันสักนิดหนึ่ง
I will crush.
โอ้โห ลุมกันขนาดนี้ อ่ะ กดให้ล้มฮะจังหวะนี้ โอ้โห มาแล้วไฟ แล้วดูเหมือนว่าฝั่งเขาจะมีปืนไฟฟ้าด้วยนะฮะทำ paralyze เราไปโอเคฮะ เป้าหมายหลักตอนนี้ก็คือแจกสถานะพิษนะฮะ
Unlike you, they feel no fear.
แจกมันหน้าบ้าน เนี่ยแหละจะเห็นว่าตอนนี้ฮะสามคนติดไปแล้ว เพราะว่าหน้าบ้านเราซอมบี้บานเลยที่มีพิษ แล้วเดี๋ยวมา set up ด้านในกันหน่อยฮะ ดูเหมือนว่าจะมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวไป ต้อนรับกันเลยดีกว่าฮะ
There's no escaping
เปิดให้เองเลยไม่ต้องรอ แล้วซามูเอลฮะโดนซอมบี้กัดอีกรอบหนึ่งฮะปิดประตูใส่ แล้วก็เดี๋ยวมาตบกันต่ออ้าวตายแล้วเหรอเนี่ยโอเคฮะเราไปเล่นด้านหน้ากันนิดหนึ่งฮะจะมีใครมาเอ่ยเดี๋ยวไปจับกัดอ้าวเบกก้าล้มไปแล้วฮะซอมบี้เราก็ดุเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่สองคนฮะวอลเลรี่กับจิลฮะแล้วเขาก็ซื้อท็อตมาฮะท็อตนี่เป็นอะไรที่เราค่อนข้างแพ้นะต้นไม้เราก็แพ้ด้วยเดี๋ยวมา set up ด้านในกันต่อฮะอ่ะปิดประตูก่อนอย่าเพิ่งออกไป ออกไปหมดดีมันเป็นอะไรที่แย่สำหรับเรานะตอนนี้เดี๋ยวเราเอาให้ซามูเอลฮะล่วงไปก่อนฮะคนหนึ่งเบกก้านี้ ได้ชุบมาแล้ว
Aren't our eyes made to be torn out?
และ dealer ฮะ ผมเรียกมาจะออกไปล่าโอ้โหทันหรือ
And hearts for the same token?
เปล่าเอ่ยเรียบร้อยครับซามูเอลฮะเก็บไปหนึ่งฮะและจิลเคาน์เตอร์ไปเมื่อกี้โอ้โหไม่ได้กัดอีกแล้วโดนแฟดเข้าไปโอเคฮะ ultimate ของเราดีกว่าฮะจังหวะนี้หลักๆฮะเอามาบล็อกทางออกนะฮะแลกกันไปกับ Bio Core ของเราฮะและจิลดูเหมือนว่าจะ ยอมหนีนะส่วนเราก็
You have the honor of being the first to witness the fruition of a new research project.
จับได้เบกก้ามาฮะ แต่ไม่ได้กิน โดนไฟนิดเดียวเนี่ยขัดได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวตอดเลือดกันนิดนึงนะฮะเจ้าต้นไม้นี่ตีก็ช้าฮะทำอะไรก็ช้าไปหมดต้องจับก่อนแล้วค่อยตีอย่างนี้เรียบร้อยครับเบกก้าล่วงไปฮะฝั่งเขานี่ก็ปิดประตูหนีไปแล้วฮะปล่อยเบกก้าทิ้งไว้คนเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเราจะออกจากกล้องนี้ฮะมา set up กันต่อเพราะว่าตอนนี้ฮะอยู่ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรละครับคอตอนนี้ก็มีอยู่สิบฮะอ่ะเดี๋ยววางกับดักมีหมา มีกับดักล็อกขาอีกอันหนึ่งแล้วจิวก็เข้ามาพร้อมสเปรย์ฮะฮิวเพื่อนหมดเลยครับจับจิวกินต่อไปฝั่งเขานี่ก็กลับมาติดพิษกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะและดูเหมือนว่าเบกก้าจะไม่ช่วยจิวนะจริงๆเอาท็อตมาตีเนี่ยเราก็โดนขัดแล้วนะฮะเรียบร้อยครับโดนจับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดูเหมือน
Destroying your hope is part of the test.
ว่า ปืนไฟฟ้าจะทำงานโอ้โหทำอะไรไม่ได้ฮะ paralyze ไปง่อยเลยครับแบบนี้ฮะทำอะไรไม่ได้ครับแต่ก็ช่วยถ่วงเวลาได้นะตอนนี้เขามีคนติดพิษอยู่สองคนนะฮะตอนเวลาได้เรื่อยๆอยู่ทีละสิบวิสิบวิโอ้โหเขายิงรัวๆเลยฮะตอนนี้หมาของเราก็อยู่ในห้องนะจัดการเบกก้าสิเรียบร้อยโอ้โหขึ้นคล่อมเลยง่ำสักทีหนึ่งแล้วก็จับเบกก้าได้แล้วฮะเป็นเป้านิ่งฮะแต่ตีไม่ได้ฮะโดนช็อตเรียบร้อยครับตายไปแล้วฮะต้นไม้หมดเวลาแล้วดูเหมือนว่าจิวตอนนี้ก็มาแล้วฮะ rocket launcher เลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวมายิงกันหน่อยฮะตอดเวลากันนิดนึงเนี่ยฮะลบรัวๆลบรัวๆแล้วก็ล่วงไปครับเบกก้าต่อเลยฮะลบรัวๆและเบกก้าก็ล่วงไปคนฮะ Bio Core แตกฮะแต่ยังติดลบอยู่ฮะ overtime ยังมีผลนะเปิด แฟลชให้ทีหนึ่ง
Fear can blind you.
ฮะเรียบร้อยครับชนะไป เกมนี้ก็ค่อนข้างโชคดีหน่อยนะฮะ survivor นี่ไม่ค่อยพกระเบิด เท่าไหร่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะ
I knew you would never escape, but
เป็นสายวิ่งด้วย นะไม่ค่อยได้ตีซอมบี้ฮะซอมบี้ก็เลยแบบอยู่เยอะเลยคนที่วิ่งไม่ทันก็โดนไปฮะอ่ะแล้ววันนี้ฮะอเล็กซ์ผมเล่นได้แค่นี้จริงๆชนะได้แค่สองเกมฮะแล้วก็แพ้ยับเยินเลยฮะคือแบบไม่ได้คลิปเลยต้องบอกเลยว่าอเล็กซ์เนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดละชนะยากที่สุดละ
I confess I am somewhat surprised you survived so long. Significant adrenaline spike that.
เพราะ บางทีฮะเราก็เน้นแบบ ว่าให้
Aren't our eyes made to be torn out,
มีซอมบี้เยอะๆนะฮะหน้าทางออกแต่ก็ survivor เป็นงานฮะเนี่ยฮะตายเกลี้ยงแล้วก็เวลาเพิ่มมาเพียบเลยฮะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยซอมบี้ของเราและเมื่ออเล็กมันทำพิษไม่ได้ฮะมันก็ง่อยมากเลยฮะฝั่งเขาก็มีแต่ระเบิดนะเรียบร้อยฮะ
and hearts for the same
ส่วน Bio Core ฮะในเกมนี้ฮะมี
The bliss of murder,
damage สามคนเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกันแต่แบบนี้นะ damage สาม
soaring ecstasy of sheer
heal หนึ่งพอถึงแม้ว่าซามูเอลเนี่ยจะไม่ใช่ตัว damage จ๋าก็เหอะแต่เขาใช้อาวุธประชิดนี่ค่อนข้างแรงฮะตี Bio Core ไม่กี่ทีก็พังแล้วแล้วก็พกกันมาแต่คบไฟเนี่ยแหละฮะส่วน Bio Core ฮะแตกโคตรเร็วฮะจะเห็นว่าเมื่อกี้เพิ่งเข้ามานะตอนนี้ก็ใกล้จะพังแล้วฮะมันจะมีเลือดอยู่ด้านบนของ Bio Core นะซึ่งเหลือน้อยมากๆอ่ะถึงแม้ว่าต้นไม้ของเราฮะมันจะจับได้ยื้อได้นิดหนึ่งฮะแต่ก็เรียบร้อยฮะ
The fruition
ยืนได้ไม่ถึงสามสิบวิเลยและต้นไม้ของเราง่อยมากๆครับโดนทบไฟตีก็หลุดแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย จบเกมไปกับสาม damage นะฮะก็เวลาเหลือเกือบสิบนาทีทีมนี้เป็นทีมที่ผมเจอบ่อยมากที่สุดเลยสาม damage หนึ่ง heal Biocore แตกโคตรไวฮะ และนี่ก็สาม damage หนึ่ง heal อีกแล้วฮะอเล็กก็สู้ไม่ได้ Biocore ของเราก็ยังปลอดภัยอยู่จนกระทั่งเบก้ากด ulti ยิงกระสุนไม่จำกัดฮะเราก็ทำอะไรไม่ได้ฮะแตกจากระยะไกลโอ้ยเกมโคตร balance เลยวะ ก่อนจากกันไปฮะก็เดี๋ยวขอแจ้งอะไรนิดหนึ่งฮะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านฮะที่ชื่นชอบผลงานของเกม Resident Evil Resistance อันนี้ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ผู้เล่นลดลงเยอะมากคนเล่นตอนนี้ฮะแทบจะไม่ถึงพันหาห้องยากมากฮะสำหรับ Mastermind ทำให้ผมเนี่ยทำคลิปออกมายากมากๆฮะบางเกมก็เจอแต่คนเดิมๆฮะคนมันเล่นน้อยในเกมนี้ก็ไม่ค่อย balance ฮะ rank ก็มารวมๆกันหมดซึ่งก็มีผลต่อชัยชนะค่อนข้างเยอะนะก็ต้องรอดูกันไปฮะส่วนตัวผมตรงนี้ก็จะมาแจ้งบอกว่าอาจจะอัพคลิปในเกมน้อยลงเพราะอย่างแรกฮะก็อย่างที่บอกไปคือหาห้องยากบางเกมนี้ตั้งห้องรอ สิบถึงยี่สิบ นาทีเพื่อให้ได้คลิปสักคลิปหนึ่งแต่บางเกมก็เนี่ยแหละฮะถ่ายออกมาก็ไม่ได้เอามาทำเป็นคลิปเท่าไหร่เวลาส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับการตั้งห้องรอฮะแล้วก็ได้แต่หวังว่า Capcom อาจจะมี patch ปรับ balance มาบ้างเพื่อเรียกผู้เล่นเก่าให้กลับมาเล่นหรือว่าจะปล่อยเกมขายแยกมาเพื่อดึงดูดผู้เล่นใหม่นะจะได้มีคนเล่นเยอะกว่านี้หาห้องง่ายกว่านี้และจะมีคลิปออกมาถี่กว่านี้นะฮะ ส่วนโซนที่นิยมเล่นกันในตอนนี้ฮะก็คือโซนยุโรปเราสามารถย้าย region หรือเปลี่ยนโซนตัวเองเนี่ยไปเล่นกับยุโรปได้ซึ่งหาห้องได้ค่อนข้างเร็วมากๆฮะแต่มันไม่สามารถเอามาทำเป็นคลิปได้เพราะว่าเข้ามาไม่กี่นาทีฝั่งเขาก็จะมีเด้งหลุดออกไปบ้างหรือบางทีก็กดออกเองบ้างเพราะว่า ping เขาเยอะเขาเล่นไม่ได้เขาก็ออกซึ่งคลิปส่วนใหญ่ที่ผมเอาลงมาทั้งหมดฮะมันก็คือโซนเอเชีย ping มันจะไม่เยอะขนาดนี้ survivor ก็จะไม่ค่อยได้ออกสักเท่าไหร่มันก็ทำให้ท่านผู้ชมฮะเวลาดูมันก็จะสนุกนะมันตื่นเต้นมันไม่น่าเบื่อนะฮะแต่พอ survivor ออกไปสักสองคนอย่างเงี้ยแน่นอนครับ Mastermind ยังไงก็ชนะนะซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ไม่ควรจะเอามาทำเป็นคลิปนะฮะก็เลยไปเล่นแต่โซนเอเชียแต่ก็รอนานนี่คือเหตุผลทั้งหมดนะที่อยากจะแจ้งเกี่ยวกับเกม Resident Evil Resistance ฮะว่าทำไมอาจจะลงคลิปน้อยลงหากใครกำลังติดตามผลงานเกมนี้อยู่นะฮะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยซึ่งก็อาจจะลงแหละแต่อาจจะลงน้อยลงเพราะว่าหาห้องนานก็ได้แต่หวังว่า Capcom จะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เกมนี้อยู่รอดต่อไปและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ